ลองขึ้นกับเคียร่าหน่อย
เป็น
เวน
ระวัง
เฮ้ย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 
คนมาด้วย
stun อยู่ stun อยู่ เวียนขยับเวียนขยับเลยเวียนขยับ มันหายตัวแล้วมันหายตัวแล้ว
Hunter กระจายตัว
stun อยู่ stun อยู่ stun อีก stun อีก stun อีก มันหายตัวตอนนี้มันหายตัว มันอยู่ที่เกวียนมันอยู่ที่เกวียน stun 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 อีก น่าจะล่วงไปแล้วล่วงไปแล้วล่วงไปแล้ว
Hunter คุ้มกันได้ที
โอเคคุ้มกันอยู่
เกวียนขึ้นไปบนเกวียนมันลุกมันลุก
ฮะมันลุกเหรอ ซ้ำเลย เฮ้ยมันลุก บ้าเอ้ย
รีบพาโอนี้ไปหาหมอ
มันหายไป
กันเกวียนปืน
Hunter อยู่ใกล้เกวียนไว้อยู่ใกล้เกวียนไว้
การขึ้นม้านะ
เรายังไม่หนีไปไหนเราอยู่คุ้มกันเกวียน
ขอมารีบพาโอนี้ไปลง
เฮ้ย โดนอะไรอ่ะ
มันมา
โอ้ย คุ้มกันเกวียน
คุ้มกันเกวียน
มันหายตัวไปอีกแล้ว
ไอ้มีกาวเช็คเกอร์น่ะ
ใครมีกาวเช็คเกอร์
มันมา
ใช้แล้วใช้แล้วยิงเลย
เยี่ยมเลย
ระวังโดนพวกเดียวกัน
เวยเนย
ระวังโดนพวกเดียวกันนะ ยิงมัน
ชะงักอยู่ชะงักอยู่
ออกมาออก
ออกไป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  บ้าเอ้ย
มันเล็งข้าอยู่
มันยิงธนูระวังนะมันหายตัวไปอีกแล้ว
มันจ้องข้าอยู่
ข้างหลัง เฮ้ย ชิบหายแล้วกู
คนเจ็บไปที่แบ็คก่อน
ฉันโดนเล็ง เอาเยี่ยมมากเลยโดโด้ <laughs> โดนหมาถีบ มันชะงักมันชะงัก ไปก่อนแล้วถอยอยู่ถอยอยู่ อยากยังไม่ได้ใช้ยาเลย มันหายไป
เอาลงมา
จะใช้ยาไม่งื้อ